สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งครับผม เหมือนเดิมเช่นเคยครับ ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับ มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว กลับมาแล้วครับ มาเยี่ยมยามถามข่าวหลังเวทีเบิ่งจักหน่อย สวัสดีจ้าน้องโยก สวัสดีค่ะ เป็นจั่งใดลูก
ไม่ได้เจอกันนาน
จ้า เป็นจั่งใดลูก
สบายดี
ผ่านมาจักมื้อแล้ว งานนี้งานที่เท่าไหร่ นับไป
อุ้ย หนูคือสิได้นับพ่อ
บ่
หนูเฮ็ดอย่าง
10 กว่าบ่ เฮ้ย 20 แล้ว
20 แล้ว
20 แล้วแม่นบ่ เป็นจั่งใดความรู้สึกลูก
ถามว่าเมื่อยบ่ มันก็เมื่อยอยู่หั่นล่ะค่ะ แต่ก็สู้ค่ะ
เมื่อยกายกับเมื่อยใจไหนเมื่อยหลาย เมื่อยหลายกว่ากัน
เมื่อยกายซะเมื่อยใจบ่ได้เมื่อยแม่พ่อ บ่ได้มีความรักแม่
โอ้ ใจบ่ได้เมื่อยเนาะ เมื่อยกาย
ค่ะ
สู้ป่ะนี่
สู้ค่ะ
บ่ถอยกันบ่
ไม่ถอย
โอ้ย เดี๋ยว
มีแต่คนถาม สิลงนำเขาบ่
หลายๆ คนก็ไปแล้ว ข่าวสารบ้านเมืองก็คือจียอนลงแล้วเนาะ
จียอนลงแล้วค่ะ
โอ้ เสียดาย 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 จียอนลงแล้ว
แม่นกำลังดัง FC กำลัง
เอ้ย ก็คือคนใจถอดเองบ่ บ่ไหว
ใจถอดเอง
สวัสดีค่ะลูก
ไม่เห็นพ่อนานเลย
แม่นบ่ค่อยได้มา เป็นจั่งใด ม่วนบ่
ม่วนค่ะ
ไหว ไหวหรือบ่ไหว สู้หรือบ่สู้
สู้สุดชีวิตรู้ว่าพ่อตกข่าวอย่างหนึ่ง
สุดชีวิต ว่า พ่อบ่รู้
พ่อฮู้บ่ว่ามี FC ซื้อเต็นท์ให้
ซื้อเต็นท์
เต็นท์นั่งนี่ แต่ว่ามื้อนี้มันกางบ่ได้ พื้นที่มันน้อย
อ๋อ โอ้ ดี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  ยามฝนตกมากครับ พอได้กันฝนแน่เลยเนาะ เอาขึ้นมาสั่น
พ่อกินข้าวไปค่ะ
กินแล้ว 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 นี่ครับ ลูกๆ กำลังเตรียมครับ เตรียมน้องยก ของเขากำลังเตรียมชุด เตรียม เดี๋ยวพาไปถามมึง สวัสดีค่ะ น้องเมลอน น้องแตงโม น้องตาย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เป็นจังไดเนี่ย อากระดอกกระแดก สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไออยู่นี่ละพ่อ บ่ได้เศร้าเลย
ไม่ค่อยได้มา ไม่ค่อยได้มา อะไรมาเรียกพ่อตุ้ย พลาดละ พลาดละ
บ่เห็นหน้าโดนหลายจนหลงจำชื่อบ่ได้
เป็นไง สุขภาพเป็นไง ร่างกายบ่แต่ละคน ความรู้สึกเป็นจังได
โอ้ บ่ทันได้เซาอยู่พ่อ เมื่อวานก็ไปฉีดยามาเข็มหนึ่ง
เมื่อวานนี่คือบ่เห็น เมื่อวานบ่ได้ขึ้นของเขาแม่นบ่
หยุดไปสองมื้อ บ่ไหวอีหลี
อ๋อ นี่ละ ก็ยังบอกอยู่ว่าผู้ใดนี่ คันมาออกงาน คันสภาพร่างกายบ่ดีนี่ อยากหนักอยู่
หนูไอแล้วมันเสลดออกเป็นเลือดเลยนะ หนูก็เลยบ่ไหว เมื่อวานมัน
คออักเสบ มันอักเสบ
แล้ววันนี้ก็ไปฉีดยามา เขาก็ฉีดยา ก็เลยพักไปสองมื้อ แต่ก็บ่ทันได้เซาหรอก แต่ว่า
ไปจังได๋ก็ ก็ได้ยินข่าวว่าจียอนก็บายบายแล้ว ไปจังคือบ่เอิ้นเอาน้อง คือจังได๋ คือจังได๋
น้องบ่ไหวอีหลีพ่อ น้องมันก็มันเมื่อยแฮง
อ๋อ ก็เบิ่งหน้าอยู่ ก็ซ้อมเบิ่งเหลียวขึ้นมาเบิ่งหน้าแบบซึมๆ เต้นไปก็เฮ็ดแน่บ่เนี่ย
เมื่อยแฮงอีหลีพ่อ เพราะว่ามันต่างคนต่างป่วยนะ
ซึ่งนี่แหละสภาพร่างกายนี่ แต่ว่าเมื่อคันร่างกายดีมันก็บ่ปานใดเด้ล่ะเนาะ
แม่น คันร่างกายเฮาแข็งแรงน่ะมันสู้ไหว แต่ว่าคันเฮาป่วยแล้วมันเมื่อย แล้วมันก็บ่อยากเฮ็ด
มันกรอบเนาะ ร่างกายเฮามันกรอบ
อันนี้หนูสิเป็นเดือนแล้วเด้นี่ นี่ไปหาหมอคลินิกมาสองรอบแล้ว ก็ยังบ่ทันได้เซาอยู่ ก็คือหมอก็บอกว่าคันแม่นบ่เซาอีหลีก็ต้องไปเอ็กซเรย์ปอดเบิ่ง
เอา สู้ สู้ต่อไป แตงโมเป็นไงลูก ไหวบ่ เกาะตูดแม่ตายไว้ติ <laughs> ไปไหนไปกัน
แต่ว่าหนูสิได้ลาอีกอยู่เด้พ่อ
ไปไหนอีก
ลาเฝ้าคนป่วยอยู่โรงพยาบาลพุ้นนะ
อ๋อ
อันเพิ่นได้ผ่าตัดกระดูกแหม แล้วบ่มีคนเบิ่ง หนูก็เลยต้องไปเบิ่ง
ไปสรุปแล้วล็อตใหม่เฮานี่ไปจักรายแล้ว
แม่ไม่ได้เอามาแจก
คนใหม่บ่พ่อคนใหม่ที่ฮู้ก็มีน้องเมย์
แม่นๆ
ปาติ
จียอน ติ
แล้วก็ไอ้น้องเจน
เจน
จ้ะ ก็สามคนที่หนูฮู้เด้ มีแค่สาม
คือเขาบ่ไหวอีหลีแม่นบ่
ก็น่าจะบ่ไหวอีหลีล่ะพ่อ
เอา ผู้อยู่ก็สู้ต่อไป ผู้ไปก็ขอให้
033
ให้เจริญ
032 กับ 022 ค่ะ
ปั่นอิหยังกันเนี่ย
หนูเอามาขายค่ะ
แม่นหยัง
แป้ง
แป้ง
แป้งพับ
อ๋อ แป้งพับ เอเย่นรายใหญ่ต้นแม่ เอเย่นขายแป้ง
หารายได้ค่ะพ่อ
เออ คือว่าเฮ็ดได้ อะไรเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปแล้ว
แม่นค่ะ รายได้เงินหนูก็เฮ็ดเบิด
แม่น ใครก็อยู่ซื่อดอก อยู่ เอา สู้ๆ ทุกคน เป็นกำลังใจให้ทุกคน
หนูเอามาใช้นี่แหละ แล้วมันเยอะ ใครอยากได้ก็แบ่ง
ผู้ใดเป็นได้เนี่ย นี่แหละพี่น้องเอ้ย ชีวิตหมอลำ ชีวิตหมอลำ จ้า แม่หวัดดีครับ วัตมาแม่ ครับผม บ่มาแต่ว่าผมอยู่ทางหน้าแม่ บ่ได้มาทางหลัง ผมไปซัดทางหน้าเลย ครับ เรื่อยๆ แม่ เรื่อยๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณแม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ ก็สบายดีแม่ อยู่แล้วเลาะแถวบ้านแพงเฮานี่ล่ะ เฝ้าโดม <laughs> บ่ค่อยได้ออกมา ครับ เหมือนเดิมครับแม่ เหมือนเดิม ครับ ครับแม่ ขอบคุณครับ บรรยากาศภายในพี่น้อง สวัสดีครับ
เอ้ามาได้ไงวันนี้
<laughs> ขับรถมาเลยครับ
เออขับรถมาเลยถูกแล้วแต่ว่าทุกวันน่ะไปไหน
<laughs> อยู่บ้านนะครับ อยู่บ้าน
อ๋อเหรอเขาไม่ได้เรียก
ก็ ผมสังกัดอยู่รถแห่ไหม
อ๋อ
ก็บ่ได้
ก็เห็นหมวยเห็นใครมา
แต่ว่าอันนั้นเขาสามารถมาขึ้นช่วงรถแห่ได้ครับ แต่ว่าผมขันอยากมากกับมาได้อยู่หรอวะ
มาถ่าย
อ๋อครับครับครับโอเคครับ สวัสดีครับพ่อหลุดดอด พ่อหลอดครับ สวัสดีครับพี่เก๋สวัสดีครับ น้องโซเฟียน้องเบียร์สวัสดีจ้า
โซเฟียคนสวยของพ่อหลอด
สวัสดีค่ะอีกรอบหนึ่งจ้า
อ๋อพอมีสามคน
โอ้ย
บอกไง อีเวอร์ป่วย
เอาอย่าเบิกป่วยสิ
ป่วยเลยอีเวอร์ ว่ามันสิป่วยยังไง หมอลำเป็นจังซี่
ไปจ้ะ
เรื่องนี้มันเล่นง่าย ออดิชั่น ทดสอบความสามารถ ถึงซาเร็วไหม
น้องโซเฟียได้ยังกินลูก
ลูกชิ้นจ้ะ
ได้ลูกชิ้นแซ่บป่ะ <laughs> น้องลูกสาวครับลูกสาว มา สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับบ่าวฟุกสวัสดีครับสวัสดีครับลูกเป็นไงความรู้สึกอยู่มาฮอดมื้อนี้เป็นไงเนี่ย
รู้สึก สนุกม่วนครับ
ม่วนบ่หนักใจมันบ่เมื่อยบ่
เมื่อยครับแต่ว่าม่วน
ม่วน
<laughs>
เฮาคิดบวก เปลี่ยนคำว่าเมื่อยนี่เมื่อยเป็นม่วน มันสิบ่ได้อิหยังหลาย
อันผู้อื่นเขาลงไปเบิดแล้วเริ่มคิดแล้วว่า ก็สิปิดฤดูกาลนี่สิยังไผอยู่นำเนี่ย <laughs> เพราะว่า
อืม
อันเคยเห็นกันเคยซ้อมหยังนำกันจังซี่ก็พากัน
มันก็วิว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 เด้อเนาะ
แม่นครับ
คือว่าล่ะ
ที่นี้พ่อกินข้าวกินน้ำแล้วไปครับ
กินแล้วกินแล้วกินแล้วเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะโอ้ย
ยืดอันลุ่มด้วยล่ะ
เอาสู้ๆบ่ถอยตัว
<laughs> บ่ถอยครับ
เอาเป็นกำลังใจให้ นี่แหละครับพี่น้อง ชีวิตหมอลำเมื่อยแฮง ผู้ใดบ่เคยสัมผัสก็ต้องมาลองสัมผัสเบิ่งครับพี่น้อง เบื้องหน้าฉากหน้า อาจจะม่วน อาจจะยินแสงสีเสียงสุดยอด แต่ว่าเบื้องหลังใครจะรู้ว่าน้ำตาย้อยซุมื้อครับพี่น้อง ผู้ใดอยู่ได้ ผู้ใดสู้ ผู้ใดแข็งแรง ผู้นั้นก็อยู่ได้ ผู้ใดบ่แข็งแรงก็อยู่บ่ได้พี่น้อง เป็นวัฏจักรครับพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้อง ถามข่าว ถามข่าว เยี่ยมยามถามข่าวหลังเวทีครับ ขอบคุณพี่ ขอบคุณน้อง ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการติดตามครับผม สวัสดีครับ